ชากำลังทำอะไรอยู่คะเนี่ย
กัวซาให้เฮียชิ
โอ้ เป็นอะไรคะพี่ชิน พี่ชินเป็นอะไร โอเคอ่าแล้วชาทานกัวซาแล้วจะดีขึ้นไหมคะ ติดตามตอนต่อไป พิษเยอะไหมคะเนี่ย
ในยูทูบเบอร์
แล้วช่องอะไรคะ
ชาชากะเพชร
โอเค สดชื่นแจ่มใสมีพลัง ทำยังไง Action
บ๊ายบาย
นี่นะคะคือการกัวซาหลังนะคะ ขูดตั้งแต่ด้านซ้ายแนวตรง แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นแนวของร่องกระดูกนะคะ สีแดงๆเรื่อยๆนี่คือถ้ามีพิษก็จะออก แล้วก็ขูดด้านขวา ตรงคอนี่ก็ขูดตรงนี้นะคะ ขูดที่ความแรงน้ำหนักเท่าที่เรารู้สึกสบายนะ โอเค ส่วนตรงนี้คือบริเวณขานะคะ เกล็ดแล้วพิษออกมันก็จะแบบแดงแบบนี้เลยนะ อันนี้นะคะขาพองเกิดจากใส่รองเท้าตอนเล่นกีฬา